สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> เสียงยังกลับมาได้ไม่เต็มที่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังกำลังจะหายไม่สบายแล้วนะทุกคน พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับที่บอกเข้ามาให้กินน้ำขิงนะจ๊ะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่า เพราะว่าจริงๆตอนแรกๆคลิปนี้ก็ว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าในนี้มีคนมาถามว่าเฮ้ยแอดดูน้องรีบๆนะไม่ได้ว่าจะบินต่อไปไหนหรือเปล่านะจ๊ะ แน่นอนจ้าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้น เหมือนว่าจะทำงานเสร็จปุ๊บบินออกปั๊บบินกลับมาในรอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมาเยี่ยมน้องหมาน้องแมวต่างๆ มาดูความเรียบร้อยของที่บ้านที่เกาหลีเล็กน้อย แล้วก็ไปพรมชมพู จากนั้นเสร็จปุ๊บบินกลับทันทีจ้าแต่กลับไปไหน อันนี้คือกลับไปที่ฮาวายนะทุกคนนะ เห็นเขารายงานกันว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ ซึ่งน้องลิซ่าของเราก็ยังคงมาในลุคแบบ cool ๆ boy ๆเช่นเดิมกับเสื้อโวกนะจ๊ะ คุมโทนสีออกพาสเทล ออกประมาณฟ้าๆนิดๆอะไรก็ว่าไปกับหมวกสีเขียวนะจ๊ะที่ต้องบอกว่าลุคสบายๆแบบนี้แหละสวยมากเวอร์แล้วหน้าสดคืออะไร คือแก้ม baby fat เนี่ยจะพูดทุกครั้งไม่ได้แล้วนะ คือแอดอยากหยิกแก้มมากลูก คือน่ารักจริงๆ สดใสที่สุดนะทุกคน แต่ทีนี้มันมีประโยคอันนึงที่เขาตอนนี้แปลไทยออกมาเป็นแฟนๆเนี่ยไปเจอน้องลิซ่าที่สนามบิน แล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย ซึ่งมันก็น่าจะเป็น reaction ที่ค่อนข้างจะเป็นมารยาทที่สุดแล้ว แล้วก็ชัดเจนที่สุดแล้วว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะ ไม่ได้มาเกาหลีอีกบ่อยแน่ๆเลยทุกคน เพราะอะไรรู้ป่ะ บทสนทนาเนี่ยเขาก็บอกว่า เออลิซ่าคุณจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ล่ะคะน้องลิซ่าของเราก็ยิ้มหัวเราะคิกคักว่า อ๋อ หนูคิดว่าก็น่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะแต่น้องก็ตอบไปแบบนี้ แฟนคลับก็รีบบอกกลับไปเลยว่าเชิญมาบ่อยๆนะคะ อะไรประมาณนี้ ส่วนน้องลิซ่าของเราก็หัวเราะ <laughs> แบบว่าในหัวก็คงคิดว่าหนูงานเยอะอะค่ะ หนูต้องบินไปบินมาไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะได้กลับมาบ่อยอย่างที่พูดหรือเปล่านะทุกคนนะ เออ
완전체로 봐서 너무 좋았어요. <laughs> 언제 들어오세요?
또 곧, 곧 들어올 것 같아 요.
그 래요? 다행이에요. <laughs> 자주 오세요. 리사
ก็คิดว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีตารางงานที่ค่อนข้างแน่นมากๆหลังจากนี้นะทุกคนไหนจะต้องซุ่มทำเพลงอีกหลายเพลงเลยเนาะที่แอดก็ได้อัพไปในคลิปกันก่อนแล้วว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาบินมาทำเพลงหลายเพลงเขาใช้คำว่าหลายเพลงเนี่ยแสดงว่าน่าจะอัดทีเดียวคือมีจังหวะทำงานเมื่อไหร่น้องลิซ่าของเราจะทำงานเมื่อนั้นนะจ๊ะพอต้องบินไปบินมาทีมงานเนี่ยก็ต้องบินตามเวลาเวลาน้องลิซ่าไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรแบบนี้นะทุกคนนะส่วนอีกเรื่องนึงนะจ๊ะล่าสุดคน cool ของเรานั้นก็มาอัพ ไอ จี เป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่าถ้าเราอยากดูรูปชัดๆจริงๆเนี่ยต้องดูที่ ไอ จี น้องลิซ่าเลยอะต้องรอน้องลิซ่าลงนะจ๊ะ พอน้องลิซ่าลงเท่านั้นแหละ หัวใจของเรานั้นก็ได้เติมเต็มในส่วนความแซ่บความหวีดนี้ เสื้อผ้าชุดนี้กับทรงผมทรงนี้ถึงจะเป็นทรงที่แบบเราเคยเห็นไปแล้ว แต่คิดว่ามันเข้ากับบริบทเข้ากับชุดนี้มากๆ แล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับน้องลิซ่าจริงๆ เพราะว่าเป็นชุดที่ดูแบบโคตรเท่อะแกยืนกลางงานแล้วบอกว่านี่แหละคน cool ยิ่งภาพถ่ายมานี่บอยแบนด์หนึ่งกลุ่มนะจ๊ะเออถ้าไม่ติดว่าน้องหน้าสวยน่ารักขนาดนี้นี่ก็เกือบเชื่อได้เลยนะ ถ้าเกิดน้องตัดผมสั้นเลยทุกคน แต่ก็อ่ะกลับมาให้ชาวบริงส์เนี่ยได้ใจฟูกันบ้างก็ ยินดีฟินกันไปนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมากันประมาณนี้แหละเป็นการรายงานว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปที่ฮาวาย แต่แอดก็คาดการณ์ไม่ถูกเหมือนกันว่าน้องบินไปฮาวายเนี่ยจะไปเที่ยวทะเลหรอ หรือจะไปทำงานอีกแล้ว ไปถ่ายบงถ่ายแบบหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับฮาวายว่าไปที่นั่นเนี่ยเราจะมีอะไรนอกจากที่แอดคิดได้ก็คือทะเลอย่างเดียวนะจ๊ะ อาจจะมีแคมเปญเกี่ยวกับทะเลหรือบุการีไหมเพราะว่าบุการีก็บอกว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ซึ่งก็ผ่านวันที่ แปด ไปแล้วไงอ่ะเราก็ต้องมารอรู้ว่าน้องลิซ่าของเราจะไปเที่ยวหรือจะไปทำงานกันแน่ แต่คิดว่าทุกๆที่คือที่ทำงานของน้องลิซ่าจ้าเพราะเดี๋ยว เอ อาร์ อะไรก็ปล่อยงาน เอ อาร์ อะไรก็ปล่อยงานนะจ๊ะ ก็ฟินหัวใจชาวลิลิสนิดนึงนั่นเองนะทุกคนนะอ๋อ <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มากันสั้นๆประมาณนี้จ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียบายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อ